พ่อนี่ นะนายไม่สามคนนี้สิครับ
ทำไม
คงยังไม่รู้เนี่ยว่ามังลายแม่ทัพใหม่แห่งตองอูประเทศเนี่ยในฐานะลูกบุญธรรมของพ่อเนี่ยเดินทางมาถึงที่นี่
ใช่ ใช่
จู่ๆก็จะมาไล่มังลายออกไปจากบ้าน
เออ
มังลายก็เลยสั่งสอนไปว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อมังมหารามิน
แล้วไง
ฉันเป็นลูกฉันมีสิทธิ์ขาดในบ้านหลังนี้ ก็เลยสั่งสอนไปเล็กน้อยครับพ่อ
กล่าวว่า
เอาจมูกจึ้งไปที่แก้ม
เอาเดี๋ยวมังลาย
พ่อ
นี่เอ็งถือวิสาสะจูบผู้หญิงคนนี้หรือ
ก็บอกของพ่อเนี่ยหน้ามังลายก่อนครับ
หวัดดีหวัดดีครับ
นี่เนี่ยท่านนะ
แล้วมึงอะ
นั่งเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ผู้หญิงชุดฟ้าเนี่ยมันดีบอกตรงนะ
หวัดดีค่ะน้องเทป
พูดให้ฟังนะมารยาทก็ไม่ดีหน้าตาเนี่ย ก็สวย ลักษณะไม่มีการศึกษาเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะพ่อเป็นแม่ไม่สั่งสอน
เข้ามากดแชร์หน่อยนะครับ
ฉันอยากจะเห็นพ่อแม่เธอเหลือเกินถ้าแม่เธอตายไปแล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าพ่อเธอยังอยู่ตามมาพบฉันเดี๋ยวนี้ ฉันเจอหน้าพ่อเธอแล้วก็
สวัสดียายาวองไม่เห็นมาเลย
สั่งสอนลูกสาว พ่อมันคงไม่สั่งสอนพ่อแกไอ้เหี้ย ลูกไม่ทำสันดานเลว
ไอ้มันทะลุ
พ่อ
สวัสดีครับอ้อยชื่นชมวง
เฮ้ย บางทีพ่อก็อาจจะดีก็ได้
ไม่จริงหรอกถ้าพ่อมันดีลูกมันเป็นนิสัยอย่างนี้เหรอ
แสดงมึงอยากจะรู้แอบไปเห็น
พ่อเท่านั้นไม่พอนะพ่อ
แล้วไง
หากว่าฉันเจอพ่อเธอแล้วก็ ฉันจะไม่แค่ใส่หน้า
แล้วไง
ฉันจะเอาเท้าฉันเนี่ยพัด
แสดงว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยเวลาอยู่บ้านเนี่ยชอบทะเลาะกัน
ใช่
ลูกสาวชอบ
เรา
สวัสดีนิตยา
ทะเลาะ
โอ้โหแสดงว่ามึงอยากจะรู้ ว่าพ่อของผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันหรือ
เอาอะไรอ่ะ มีอะไรให้แจกอ่ะ
ฉันพ่อรู้จักเหรอ
ถ้ารู้พวกอีส้นตีนถีบหน้าเลย
เอาตีนพาดมาเลยดีกว่า
เอาขนาดนั้นเลย
เอาตีนพาดมาเลย
อ้าวอยากจะรู้กูจะบอกให้
สวัสดีครับพี่หนู
พ่อของผู้หญิงคนใส่ชุดฟ้าเนี่ย
ใคร กูมาหารามินนี่ไง เป็นพ่อที่สมควรเอาเยี่ยงอย่าง
ใช่สวัสดีครับ
กูว่าแล้ว
วัดใหม่พิเรนครับ
ปีนี้จะให้เป็นพ่อดีเด่น
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากิริยา
หล่อมากอุ้ยขอบคุณมากครับ
ทำไมดาวร้ายพรเทพจะเป็นลิเกดีเด่นไม่ได้
ทำไม
ไอ้เฮียเอ็กซ์ยังได้รางวัลเลย
โอ้โห
กูบอกแล้วใช่ไหมไอ้ว่ารูปร่างลักษณะดีขนาดเนี้ยเป็นก็เป็นลูกเจ้าขุนมูลนาย
โหดเนอะโหดที่ไหนอะ หล่อจากขอบคุณครับ
คบไม่ได้
จะไปหลอกท่านได้
อะไร
คบไม่ได้
ยังไง
ปังๆขอบคุณมาก
คบไม่ได้
ไม่ได้เลย
หน้าไหว้หลังหลอก
คบไม่ได้เลย
ใช่
ใคร
ฉันเหรอ เป็นคุณอ่ะ
แหมเรียกหัวหน้าคุณไอ้สัส
แหม
ในบอกเขาเป็นเด็กวัด
มึงนี่สกุลจะด้วยไม่เหมือนไอ้ตัวมันตะถุนชัดๆมังลาย
นี่ดูกูเล่นนี่
เข้าใจผิดแล้ว ผู้หญิงคนนี้คนชื่อสุมามาน เป็นลูกสาวของฉันมังมหารามิน
กูเตือนมึงแล้วเห็นไหม
มังลายถึงว่าจะมองกิริยามารยาท เป็นคนที่ได้รับการอบรมมาดี ชาติตระกูลก็สูงผิวพรรณวรรณะก็ดูดี
เหรอ
สวัสดีสวัสดีครับน้อง
สวยเหมือนพ่อเลยครับ
น้องสวยไหมครับ
อะไรนะ อะไรของปาปิ้งเหรอ
มึงเนี่ยมันขายจังเลยมังลาย
ครับพ่อ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล
ดีนะว่าฉันเนี่ยผู้เป็นพ่อไม่เห็น ฉันจะไม่ถือสา เอาความเจ้ามังลายหรอก
ย น้องเอ๋ยจะรู้
แต่เรื่องนี้ อย่าให้รู้ถึงหูพระองค์ท่านชเวลงไม่ได้
หรือเป ล่า
ถ้าคนอื่นก็พบเห็นเจ้าจะมีโทษถึงประหารชีวิตรู้ไหม ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใช่ประชาชนคนธรรมดาแต่เขามีศักดิ์ศรีเป็นถึงข้าห้างโอ้โหขององค์ชเวลอง
อ๋ อ อืม
แต่แล้วไอ้คำว่าข้าห้างนางหวงเนี่ย
ตายตาย
เพลงอะไร
มันหมายความว่าไงครับพ่อ
มีลองมีมาลัยออนไลน์ปะล่ะ
ก็หมายความว่า
มีปะ
เป็นผู้หญิงของพระองค์ท่านที่จะใช้สอย
เพลงไงมาเดี๋ยวร้องให้ฟัง
เขาเรียกว่า บริการหมายความไอ้คำว่าบริการเนี่ย
หนูช่างเน็กว่าจะทักหาอยู่พอดีเลยว่ะช่างเน็ก
ไม่ใช่ว่าจะใช้แต่ว่าผู้หญิงไม่ดีนะคำว่าบริการเนี่ยคือให้ความสะดวกต่อพระองค์ท่าน
ดาววงเท่าไหร่อ่ะ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นแม้แต่ยืนกระดานแผ่นลงเนี่ย
ลืมไปแล้วจะสั่งกันหน่อย
ก็มีโทษถึงประหารชีวิต
โห โดยเฉพาะนะมึงไม่ต้องกลัวหรอก
แล้วแต่ถนัดเลย
มึงมีกี่แผ่นก็ได้กระดาน
ทำไม
ทุกแผ่นก็เป็นของมึงหมดเลย
สวัสดีครับ
แล้วพระองค์ท่านต้องใช้คอยใช้สอยใช่ไหมครับ
ใช่
ผมอยากรู้ว่าเขาใช้สอยให้มะม่วงหรือมะพร้าวครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอาทิตย์ตะวันขึ้นยังไงวะ
ไอ้บ้าไม่ใช่อย่างนั้น
ตอนไหนวะ
นั่งนั่ง
สุมามาน
จ๋าพ่อ
นี่เองมากี่วันแล้วลูกเนี่ย
สวัสดีครับวัฒนา
ลาพระองค์ท่านชเวลองไว้ 7 วัน
อาทิตย์ตะวันขึ้นไงวะไอ้บอล
แล้วยังไง
วันนี้ก็วันที่ 6 แล้วจ้ะ
ไป
ฮะ
ไปเลยเผื่อพระองค์ท่านจะเรียกใช้สอยอะไรเดี๋ยวก็หาไม่เจอกันเดือดร้อนถึงพ่อ
วันใดพบหน้า
เดี๋ยวอีกวันหนึ่งนะจ๊ะพระองค์ท่านน่ะไม่ว่าหรอกเพราะว่าสุมามาลามาแล้ว7
ไม่ต้อง
วัน
ขึ้นยังไงวะจำไม่ได้วะ
กลับไปเลยดีกว่า
แต่ว่างานยังค้างอยู่เลย
สวัสดีพลอยใสปลาทู
สุมามาน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> ยัง2003สวยๆสวยๆไหนอะขอดูหน่อยขอดูแบบหน่อยเด็
แต่ว่าบ้าน
เออไม่มีแบบให้ดูจะรู้ว่าสวยยังไง
พ่อทำให้
มาอะไรต้องมาใช
ทำแม่ยังอยู่เลยนะจะทำเหี้ยอะไรบ้างล่ะพ่อทั้งนั้น
่
อ้าว
แม่นี่นะผู้ชายเนี่ยมาถึงที่สุดนะ
พี่เอ็กซ์ถามหน่อยรูปที่ลงเฟซอะเล่นลิเกใครเหรอ
ชุดชั้นในผ้าถุงเนี่ยก็ห้ามซักนะ
ใครวะ
แต่พอแม่เองเนี่ยคลอดเองวันแรกเขาเรียกว่าคนอยู่ไฟเนี่ยทุกทีเราไปซักผ้าซัก
ไม่รู้อ่ะใครลงเฟซ งง
ก็ไม่ได้ไอเราเป็นผัว อยู่บ้านเดียวกันกับสงสารเมียอ่ะ
อันนี้ในเรื่องว่าครับพ่อ
เรื่องจริงเรื่องจริงไอเราก็เอาซักให้ซัก
ดี
เฮ้ยอะไรวะเพลงมันขึ้นไงวะ
ผ้าถุงเมียเพราะมึงจะเรียกอย่างนั้นซักผ้าถุงเมียให้เพราะยังไงไงแค่ช่วงเวลาสั้นเดี๋ยวก็หายเป็นปกติจนทุกวันนี้กูก็ยังซักอยู่เลย
เฮ้ย อาทิตย์ละวันขึ้นยังไงวะ
พ่อครับผมว่าอย่างนี้เขาไม่ถือแล้วครับมีลิเกบางคนเนี่ยยังเอาผ้าถุงเมียมา
อันนี้ผมเชื่อครับ
อารมณ์ไม่ดีเหรอ
พกเลย
แม่
บาสพี่ขอโทษ อามว่า
ได้
ถุงแม่
ฮะ
แม่ของแม่ สุมาน ไปเลยกลับ
อ๋อ
ไม่ได้
ไอ้จัวใช่ไหม
เดี๋ยวนี้
พ่อครับ
เกิน
ไป
มังลายเพิ่งมาถึงบ้าน
เกินไป
ได้เจอกับพ่อไม่เท่าไหร่
ทำไม
เออ
ก็มีเรื่องต้องเข้าใจผิดกันแบบนี้
ใช่
คือสีแดงอะ
มังลายรู้สึกผิด
จำไม่ได้คิดถึงบอยอ๋อสวัสดี
แล้วก็อยากจะขอโทษพ่อ
แหม
หวังว่าพ่อเนี่ย
ใช่รอมาลัยอยู่ถ้ามาลัยมาปุ๊บเนี่ยร้องป๊ากเลย
คงจะไม่โกรธมังลายนะครับ และถ้าหากว่าพ่อเข้าไปอยู่ในวังแล้วเนี่ย ในวังเนี่ยทหารหนุ่มๆก็เยอะ
เอามากดแชร์ให้ด้วยนะครับ
แล้วก็หล่อๆทั้งนั้น มังลายรู้สึกห่วงพ่อยังไงก็ไม่รู้
อาทิตย์ละวันเหรอ อาทิตย์ละวัน
พ่อจ๋า
พ่อ นะไม่ใช่ไอ้ตาลนะไม่ต้องห่วง
พ่อจ๋า
ไอ้น้ำอาทิตย์ละวันมันขึ้นยังไงอะ
ทำไม สุดใต้ตายพ่อ
เนื้อขวบแล้ว พ่ออยู่ที่เนี่ย
อ๋อ
พ่อก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
ฉัน รักเธอ
และที่สำคัญเลยอ่ะ
เหลือใจจะห้า
พ่อน่ะ
ม
สายตาน่ะ
ฉันไม่เคยถามถึงเธอใช่ปะ
ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเดี๋ยวไปมีชู้ใส่ใครซะแล้วก็
แม้
สุมามานรู้ว่าแอบไปจีบหญิงอยู่สุมา
ใน เธอผ่านมาเจอ
ต้นลาย
ขณะที่เธอ
พ่อครับ
อยู่ใกล้
พ่อครับ
กับฉัน
เดี๋ยว
แต่ใจเธอนั้
มังลายเนี่ยจะเอาเค้กไปหาพ่อ
น ไปไหนก็ช่าง
พ่อไปรอเพื่อนด้วยนะครับ
พ่อกดรับเป็น
จะค้าง
โอ้โห
หรือไม่
เป็นจานดาวเทียมแล้วโอ้โห
ค้าง
พ่อครับพ่อ
กลัวต่อผ่านหัวไป
ไม่เคยห้า ม
พ่อครับพ่อ
ขอ
ทำไม
พ่อมึงตายเปล่า
สัญญา
นี่ไหนนี่ถามนี่
อยากเจอก็
พ่อ
ไปเลยไปไปไปลูกไป
มาครับ
พ่ออยู่ครั้งนี้ผมเป็นห่วงพ่อนะ
เออ
ทุกวันน่ะตู้ซักผ้า
เนี่ยร้องแล้วไหนมาอะไรอ่ะ
น้องแหวนเขาก็ซื้อให้ให้ใหม่เอี่ยมเลยพ่อก็แอบกดล้างซักผ้าเพราะว่าพ่อเคยบ่นว่าซักที่บ้านทีไรอีเหี้ยนั่นก็ด่าไม่หยุดทุกทีเลย คิดดูแต่เครื่องซักผ้านะไม่ไกลจากหน้ารถเลย
ใช่ผมร้องสู้คนเนี่ย
ซักก็ไม่สะอาดดำก็ดำเดินไปนู่น
ไม่ใช่หนูครับ
ไปแล้วนะจ๊ะ
ไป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 เลย
พ่อ พ่อจ๋า
ยัง
ทำไมลูก
ทะเลยังไม่ออก
พ่อ
เออ
พ่ออยู่บ้าน
น่ารักขอบคุณมากครับ
โอ้
พ่อ ไปเที่ยวเข้าเซเว่นอะไรนะคะ
พ่อ
อันนี้ของใครวะ
เฮ้ย ถึงนี่เฮียยุ้ย
รถกูไม่อยู่อ่ะดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขากลับเบียร์ตามเข้าแรง ขาดโควิดมานาน
อาทิตย์หน้าปะล่ะไอ้เหี้ย
โล่งใจที่ถึงให้ลูกออกจากบ้านไปได้เข้าวังปั๊บ
ฉัน รักเธอเหลือใจจะห้าม ฉันไม่เคยถา
ต้องขอบคุณพ่อด้วย
มถึงเธอ
ที่มีเมตตากับมังลายนะครับ
คนผิดยอมรับผิดนะพ่อไม่ถือหรอกลูกผู้ชายอะ
สวัสดีเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ครับผมก็ยอมรับผิดนะครับว่าผม
พ่อ
ท่านนะท่านนะ
ทำไม
อยู่หรือเปล่า
โยโย่
ให้คนมารับสารจากพระองค์ท่านชเวลองด้วย
โอ้ยขอบคุณมากครับแชร์ลงกลุ่มให้หน่อย กินแล้วอ่ะกินจนชุดใส่ไม่ได้
ขอบคุณมากครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ตกยังไม่หยุดเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวให้เขารถ
วันนี้ขับมอไซค์มาด้วยเปียกฝนกลับบ้านแน่
ใครวะใครวะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
บอกว่ามีสารมาจากไปดู
รับจากมือแล้วมึงรับ
รับมาจากมือเลยนะ
เขียนว่าไงนะ
เอออ่าน
ออกไปแล้วออกไปแล้ว โอ้โหให้มาอะไร กี่พวงอ่ะ เฮ้ย
ถ้าปากกองนี้น่าจะกองใหญ่นะ
สวัสดีครับครูอาร์ม กดแชร์ให้ผมหน่อยครูอาร์ม
ว้ายเอกชัยราชันเรือประธาน
ถึงฉันเป็นบ้านที่
เขาว่าไง
เขาบอกว่า
เท่าไร แล้วก็อะไรวะ
เฮ้ยมันจะกดอะไรวะตัวแรก
ถึงฉันเป็นบ้านที่
เอาให้พ่ออ่านดีกว่า
อ่านไม่ออก
เท่าไร
ถึงท่านน้ำมหาราชขนาดนี้เรือประธานสร้างเสร็จเรียบร้อย
ร้องไม่ได้อ่ะ เล่นวัดใหม่วิเรนครับ
ให้แม่ทัพกลับพระนครได้
เอามา นะ
เนี่ย
ชัยโย พ่อครับ
ฮะ
งั้นบางรายลาพ่อเลยนะครับเข้ามาก่อนนะครับพ่อ
โอ้แน่นสุด
มังไร
ชัยนาท
ๆนี่เล่นลิเกมา5-6 วันวันเนี้ยแน่นทุกตัว
ไล่ลูกไป
ฉันทนได้ทุกเวลา
ดูที่เรือประธานเสร็จกันแล้วเจ้ามังรายวิ่งไปกระชั้นชิดเชียวโอ้ยมันอะไรจะเกิดขึ้นนักหนา
แล้วอะไรต่อ ก็เลย
เราไม่ได้
อ้วนขึ้นครับอ้วนขึ้นจะไปฟิตเนสแล้วเนี่ย ผมก็หยุดไปตั้ง3 เดือน4 เดือน โอ้โหเหรอ พี่เป็นคนเสียงดังอยู่แล้วนะ
ไอ้มังชลูกมังเฉลียว โอกาสดีของเราแล้วเพื่อน เรือนประธานสร้างเสร็จพอดี
แม้
ก่อนที่จะเข้าถึงเรือนประธาน
วันใด เธอเกิดเมตตา
กูจะแวะไปหาสุมามานที่เรือนนางห้อง
ขอแค่
เฮ้ย
เจอหน้า
ไปเรียนเรียกว่าสุมามานเนี่ยเขาไปถึงตำแหน่งไม่ห้ามนางหวงแม้แต่กระดานแผ่นเดียวกันไปยืนคู่เขาเขา
อาทิ ตย์ ตะวัน หน้าบาร์นาว
มึงกลัวเหรอ
อ๋อได้ต้องฟิตเนสแล้วฟิตเนสแล้ว
ต้องกลัวโบราณว่าถ้าไม่เข้าทำเสือหรือจะได้ลูกเสือใช่
ต้องเปิดเสียง <coughs> เสียงเป๊ะ
เพราะฉะนั้น กูจะไป
ขอให้ได้มาอะไรเยอะนะขอบคุณมากครับยังมองหาอะไรไม่เจอเลยเนี่ย
ถ้าใครไม่ไปใครกลัวใครไม่ต้องไป
ไม่มีคนเลย
เอาหน้าแหมมึงเป็นเพื่อนมาหลายปีจะไปหาสุมามาใช่ป่ะเดี๋ยวกูไปหาอีสุสานเอง
กูไปด้วย
อ่ะ
ความรักบันเจิด
เป็นคนตุ้ยนุ้ย
เกิดอยู่ในใจ งั้นเอกชัยไม่
ไม่รอจ้า
รอช้า
เร็วเลย2 คนก็ครบ60 คนละแชร์ไปแชร์ไป
ใจไม่เด็ด
วัดใหม่พิเรนครับ
รักสุภาพร ตั้งแต่เมื่อตอน สบตา
เพื่อนให้บางรายมันเป็นคนยิ้มมีเสน่ห์
อ๋อครับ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 
เอาเรื่อง มันไม่รักนะ
รู้จักชมไลฟ์สดจากไต้หวันนะคะ
ความคิดเตลิดเกิด
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อยากจะลอง อารมณ์ลอยล่อง
ที่นั่นเป็นไงบ้าง
ท่อน้ำ
แหม่เรือประธานนี่มาเสร็จวันเดียวกับพี่สุมามานเดินทางเข้าวังใช่เหมาะ
ได้มาเลยมาเลย หล่อจังๆครับอุ้ยขอบคุณมากครับ
หัวใจถูกริบพิษรัก มันเข้า
อ๋อ
สลัก
<coughs> ไม่มีแล้วในมือไม่มีแล้ว
ปักอุรา
คนเราเวลามีความรักเนี่ย
พี่ไต้หวันเป็นไงบ้างครับ
ความสุขหน้ามันจะคนละสี เราสุขกับสีแดง
เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวผมจะทำไลฟ์สดแบบ
คิดสมัคร
เป็นทางการเลย
จิตจะห้ามหัก เสน่หา
ไอ้เอ๋วเราไม่เคยเห็นมันลายมีความสุขหน้าตาอย่างนี้มานานเลยเนาะดูยิ้มสิยิ้มเหมือนก็รู้แล้ววันนี้ต้องขาดเธออีกวันแน่ๆ
เหรอ
อยากเอ่ยวจีเพื่อ
โอ้โหครับผม
ชี้แจงจะต้องได้แจ
อ๋อ้
ง วาจา
ตัวไหนจ้าตัวไหน
เดี๋ยวนี้ร้องเพลงดีขึ้นนะโอ้ยขอบคุณมากครับ
เฮ้ยไอ้มังลายไปหาคนรัก กูก็มีความรักเหมือนเพื่อนมังลายนะขนาดนี้ ร้องดิร้องเลยร้องไม่ได้
เจ้ามังลายจะไปหาสุมาบานคืนนี้ครับ
กูก็มีแฟนมึงอยากมีแฟนไหม
นะเป็นไร โอ้อุปกรณ์ครบแล้วเนี่ย
ทำตามหัวใจ
จะทำยังไงเนี่ยคนเดียว
นะไอ้หน้ามา
หน้าถูกสักคำว่าถล่มจักรวาล
เป็นโต๊ะก็ต้องร้อง
เฮ้ยเขาว่าคนหลังแอคจังอะ
ให้เขาร้อง
กองกลางเราอะ
นั่งกันชมกัน
ไอ้ท็อปอะ ไอ้ท็อปไงที่มันเตะบอลกับเราอะ
แบบ เป็นระเบียบ
เออ เด็ก
แม่จ้า
แอคจัง คนหลังแอคจัง
ยาวตลกประจำทีมงานครับ
คิดถึงดารา
ให้มาร้องให้มาร้อง
อย่าหาทำ
เฉลิมชัย
พี่เอหนูยังไม่บอกเลยว่าหนูอ๋อเหรอ
หลวงพี่ครับ หลวงพี่ครับ
ครับผมเป็นตัวโกงครับ
นั่งข้างหน้าได้ไหมครับหลวงพี่
เข้ามากดแชร์ด้วย FC อุ้ยได้เลยครับน้องแพรว
จ๋า
ไม่มีเทศเหรอครับวันนี้
ร้อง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 
น้องไอร้องมั่ง
ลูกนี้เอกชัยไม่ใช่หลอก ไม่ได้พูดล้อหลอกจริงๆนะหัวหน้า
คนข้างหลังยังรอ เหรอคนข้างหน้ารอแก่แล้วไง
อะไรอ่ะ กูจะร้องไม่ร้องร้องเลย
ใช่ครับวันนี้จะเลชัยครับ
มิตรรักแฟนที่เคารพคุณชเวลอง
มันตกขา
เวลาการแสดงของอีกหนึ่งศิลปินน้อง
เอ้าโอ้ไม่บอกจะได้ตัด
อ้าวเหรอ
เจน กลิ่นเกสร
ไอ้หนุ่มไฮเทค พระเอกหุ่นทอง
จะเปลี่ยนกับน้องบาสเอกชัย
ปรากฏตั วสองร้องวันทาง
ขอบคุณครับบรรดาท่านผู้ชมที่สละเวลาว่างมานั่งประดับเกียรติเป็นกำลังใจให้ทีมงานเอกชัยราชันคืนนี้ครับ
หนูเป็นตัวโกงไหมนะ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตัวชัยเปลี่ยนอนันตชัย
จะเข้ากล้องเหรอฮะ
ให้ท่านเข้าใจ
หนูแชร์แล้ว
นะแม่จ้า
ลูกดีดนตรีปีพาททางด้านทีมงาน
ใครเข้ากล้องอ่ะ แต่ใครเข้ากล้องผมให้
อาจารย์สมชายน้องเมย์น้องอาร์ม
เนี่ย ข้ามเม้นหนูมาเลยมาเลย
ราชันไปเวทีรับร้องครับ
ชเวเอ๋ยชเวลอง
พี่ไม่ได้ข้ามนะ ทำไมหล่อจัง
หัวใจ
อ้าว
ห้อง
ปวดหูอะไรครับเสียงดังเหรอ
คร
ไม่ได้ข้ามหมูใครจะกล้าข้ามอ่ะ
วนหา
ไหนใคร <coughs> ลองยา
กราบเรียนกับน้องบ้านอนันตชัยเฉลิมลองครับ
ลองยาออกวันละยาของชาพอ ไปโชว์ความหล่อนิดเดียวพอ
ลงคิดถึงวง น เกิดหน้า
ไหนใครอยากเข้ากล้องแคปถ่ายรูปเปล่า เสียงดัง
มีความลับ
อ๋อ
บอกสุขมามานกลับมากับบ้าน
โดน ลงเกก็ต้องเสียงดังนี้แหละ
ท่านนา
ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยวันนี้เกมากกลัวออกกันไม่หมดครับต้อง สลับสับเปลี่ยนกันไป
เต็ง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 
น้องเกลกับสุมาปะ
จะไปชี้แจงให้แจ้
เต็
งในใจ
งว่าที
รักเธอมากมาย
แก้มอูมเอาหวัดดีอูม
ที่ผ่านมา
ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์แต่หัวใจยังลุ่มหลงคงรักแต่สุมามาน
ไม่ต้องพูดแล้ว เอาเหรอ เข้ามากดแชร์ผมด้วยนะครับผมถ้าไม่คุยกับผมก็กดแชร์ผมด้วย
ถ้ามากนางหวงอยู่ ฉากนี้พบกับ ไอ้หนุ่มเจ้าเสน่ห์น้องเกลรักแท้ราชันครับ
ใครเข้ากล้องมาเดี๋ยวผมให้แคปรูป ที่ออกรายการได้ดูแว็บ
สับเปลี่ยนน้องวรเชษฐ์ราชันหลานชายเอกชัยราชัน
หนึ่งชุดเหลือง อ๋อเหรอ ชุดเหลืองเหรอ
รับบาทเป็นจเรชายครับ
ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ยินคำอวยพร
เปลี่ยนวรเช
วันเกิดไหมนะเออได้ยิน
ษฐ์หลานเอกชัยเป็นจ
อะไรสีฟ้าอ้าเดี๋ยวสีฟ้าครับ
เลชาย
อ๋อขอบครับ
เมื่อเช้า
สวัสดีครับ พลอยอะไรพลอยสวย
มาชมโบสเย็บ
ใช่ไหม
สเปควัยรุ่น
แชร์ไปแล้วขอบคุณมากครับ
กราบคุณชายคา
ไม่แต่งหน้านาน ไม่หวานเลย
ไอ้หนุ่มเจ้าเสน่ห์น้องเอวรักแท้ราชัน
ตาดุ รีบ
กำลังทำท่าสายตาท่านผู้ชมอยู่ครับ
ถ้าแชร์ 20 บาทได้เลยครับหล่อจังขอบคุณมากครับ
จะเลเอ๋ย จะเลชายวันนี้ไม่
ลุงแดงแอบมอง
ไป เลี้ยงมา มาตรวจดู เรื่องรามต้องทำตาม
หล่อมั้งหล่อครับ
พระบัญ
ใช่โอ้โห
ชา
วันนี้ทะเลชายถึงเวรยามที่จะตรวจ
เราจะ60คนแล้วเนี่ย
คิดเผาลูกหลานขนาดนี้ได้ไง
ได้เลยครับ สวัสดีโสยา
โอ้ยทำไมมันง่วงจังเลย
ร้องเพลงเห่าได้บ้างจ๊ะ
ความรักยิ่งใหญ่
ร้องเพลงอะไรนะ
เราไม่ขยาด
ร้องเพลงไหนได้บ้างจ๊ะเหรออ่ะไหนลองเอ่ยชื่อเพลงมาดิเดี๋ยวเผื่อร้องได้
ยอม อาญา
ทะเลชายกำลังอยู่เวรยาม ก็กำลังไลน์มาแล้วครับ
อ๋อไอจี
เพราะเรื่องสำคัญ ที่ฉันคิดไม่กลัวความผิด นำพา
ตกดิตกยังไม่หยุดเลยเนี่ยแล้ววันนี้เอามอไซค์มาด้วย เสื้อเหลืองใส่ได้ไหม
ยิ่ง
ใส่ได้ครับผม
มองหาจังหวะที่ละเว้นเอ๊ะเอ๊ะใครอยู่ น กันละว่า
มีวานตัวหนึ่งลอยว่าย <coughs> นะ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เค
เลชาย นั้นเอกชัย
ย มันพยายามตามรักซ้ำเฉยแต่สุดท้ายดันมาเกิดตื่นน้ำตายจงจำไว้
ไม่รอช้า จะได้หาสุมามานข้ามนาหัวผ่านหน้า
ว่ารักใคร
ทะเลชายสามอย่างครับ
และทำให้ใจต้องเจ็บ
มันทะลุมันเถล
และโปรดจงจำไว้ ทำไมต้องเสียใจ
มีจุดเป้าหมายอันเดียวกันมักกะตีกับมิกวยจี
รักก็คือรัก หลงก็คือหลงแต่ถามชาวประมงก็คง
ลายมาติดติด ฉันเหลือไปนิด
ไม่เข้าใจ ว่าฉันมันเป็นวันที่เกิด น้ำตายและสุดท้ายหลากลงไปใต้ทะเล
พระองค์ท่านชเวลอง
<laughs> อะไรได้ร้องจบโอ้โห
มาสายฮะมาสาย
เพลงนี้เลยอ่ะมีคนขออยากมีสิทธิ์ห่วงไม่เห็นเธอควงคนอื
มีความหวัง ที่ตั้ง่
น
เอาไว้
เจ็บช้ำกำเกินต้องนอนสะอื้นเดียวได้
มองซ้าย ระวังขวา
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอก
ใครเห็น
ตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ
กลัวจะเป็น ประเด็น คน
อยากบอกว่ารัก
นินทา
รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
ผ่านหน้าทะเลทายไป
สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเท
ก็หลายคน
วดา
เหตุการณ์
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู
อย่างนี้ จะเลได้ที
่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
ได้ ค่า
ไม่เห็นใครสักคนเดียว
บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตา ฉันทีวัดใหม่พิเรนครับ
วันพรุ่งนี้ต้องรายงาน
ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป
บอกให้ อ่าน
ไม่มากใช่ไหมให้ฉันขอแค่เพียงเท่านี
ไปดีกว่า
้
ทะเลทรายคืนนี้ปกติดี
ว่าจะลืมเธอคงใช้ เวลาหลายปี
ไปดูที่อื่น
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาส
ภายในห้องของสุมา
แลกใจ
ถ้าห้ามนางหวงและนางสนมยังขอบ
ไม่เคยจะคิด จะแช่งให้ใคร
น้องไว้แหวนสุภาพรติดตัวสอง
นั้นประตูสวรรค์คงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหมร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ขอเพียงแต่คุณบรรดาท่านผู้ชมตลอดเวลาว่าห้ามจับเอกพระเอกชัยราชัน
<laughs> เรียนไหนอ๋อไปเรียนที่
และศิลปินทีมงานครับ
สยามกลการมาเพลงคนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพายโอ้เพลงอะไรผมไม่รู้อะเล่นเล่นที่ไหนเล่นวัดใหม่พิเรนครับ ไม่ต้องเขินเขินครับ <laughs> ลืมเนื้อ
เฮ้ย
ครับ
เปิดประตูห้องยืนร้องไห้อุ้มลู
ลูกบริญญาจารย์สมชายราชัน พร้อมมือและน้องอา
กมังลาย มันต้อง
ร่วมบรรเลงเพลงรับร้องในวันนี้ครับ
สุดๆหัวใจอุ้มลูกมังลายยังรัก
ถ้าร้องอย่างนี้ก็ร้องนะบะมัน ไม่ร้องแล้ว ถ้าร้องอย่างนี้ก็ร้องนะมัน
ด้วยความคึกคักนับว่าคึกครื้นเป็นอย่างยิ่งครับ
เฮ้ยลบตีเก่าจากหน้าผากตีเก่าลูกตาย
ลืมเนื้อเพลงครับผม
แรกปาดหน้ากับแม่ทัพใหม่ มังลายหัวใจ ก็เริ่มที่จะ
ใครเหงา
หา มังลาย
ใครเหงาครับ หนึ่งหนึ่ง เพี้ยนเปล่าวะ มันเพี้ยนปะเนี่ย เออ
ได้ สำนึกมันโน้มน้าว
สวัสดีดากันดา
คิดถึงแก้มขาว ของข้า
ไปในงานเรียนกับที่เจ้ามังลายมาถึง
สวัสดีครับหล่อจังค่ะ
ภายในห้องของสุมา
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
เรามาทำเหมือนเขาลูกในหลวง
ขอบคุณครับที่ชมจะตั้งใจชมหรือไม่ตั้งใจชมก็ไม่รู้
เสือ คงไม่ได้ลูกเสือคำนี้ฉันเชื่อ นานมา
สองท่อนเลยอ่ะมันเพี้ยนสองท่อนเลย ขอเพลง ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย
ตีหนึ่งตีสอง ตีสามตีสี่
ประอ่านนี้คงคอย
พอมาถึงตี
เงางอยหัวใจ
ก็ตีห้า
เถิดนัก
โอ้โหเรื่องนี้เล่นทุเรียน10 กว่ารอบ
เนี่ยได้แค่เนี้ย
เข้าไปในห้องได้ไงยังไม่เปิดประตูเลย
อยู่นอกระเบียงไง
ถล่มจักรวาล
ไม่มัวประมายืนหมดมอง
FC โอ้ยขอบคุณมากครับ ใส่สีน้ำตาลครับ
มังลายเปิดห้อง แล้วย่องไปหา
ไปหา
โอ้โหมันเปิดเผยว่าเป็นลูกบุญธรรม
สวัสดีครับกระปุกกระปุก
มองสุมาบาน และนิ่งมิด
อะไรบนสายตาเพื่อนเรา
มังลายเริ่มคิด
ไม่โทรแล้วอ่ะตัวร้อง
นึก กังขา
ที่อะไรมังลาย
มองบน
คิดแปลกๆว่ะ
ไม่รู้สิไปขอเขาสิ
มีการขาด้วยแล้วขาที่ลูกเขาชราเลยนอนอยู่
อ๋อฝากขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะ
จะลักจูบหล่อนเอานี่ตอนเธอหลับเฮ้ย
ขอบคุณมาก อย่างไม่ต้องสะเอะเข้ามาแบบอะไรอย่างนี้หรอก
ผู้ชมช่วยดับ
บอกพี่เอสด้วย
สายตา
เอาดูสิบังคับให้คนดูหลับตาไม่ให้มอง
หมักใจไว้ไม่ได้สำหรับมังลาย
<laughs> โอ้
ทำให้
แม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่ไม่
สุมา ต้องตกใจตื่นลืมตาขึ้น
ไม่เอาไม่ เป็นคนไม่ค่อยชอบร้องเพลงพวกนี้
ไอ้นี้ คุณผู้ชมก็ถามว่าพูดรักได้ไหมคนดูก็อยากได้ยิน เอาไป
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่หนึ่งนะครับ
ครับผม
พี่หนึ่งวันนี้ข้างหน้าเลยไหมพี่หนึ่งข้างหน้าเห็นชัดๆเลยพี่ ข้างหน้าว่างๆครับ
เขาชมได้แต่เขาไม่ได้ชมจากใจไงผมรู้
รู้ได้ไง
สันดานเขา
ลิเกเขาตีกันเถียงกันโคมโคมแหมมึงลองเสียงหายเลยนะเฮ้ย เออ โอเคอันนี้มีความรู้สึกตรงนี้เขาจะไม่มีความรู้สึกเด็ดขาด
ตรงไหนจะรู้สึก
ตรงนี้
ดูพี่หน่อย
เฮ้ย
พี่หน่อย
เหมือนอยู่นะ
ปาดนิ้วเลย
เขาบอกว่าพี่เอสเขาบอกว่า เสียงเพราะกูบอกอย่ามาชมกูชมไม่จริงใจอย่ามาชมกู เดี๋ยวจะเก็บให้ด้วยแถวพระราม2 อ่ะ
ที่มึงร้องเนี่ยกลัวกูข่มขืนหรือตะคริวแดก
สุมาร
คิดถึงเหมือนกันว่างๆมาเจอกันนะ
ก็ มังรายรู้สึกว่ามัง่รายทำผิดกับสุมามานเข้าไว้ก็เลยอยากจะมาขอโทษในสิ่งที่ทำไว้ว่ามังรายไม่ได้ตั้งใจจะรบกวน
ใช แว้นมอไซค์มา ไม่ออกแล้วออกทีพรุ่งนี้เลย
สุมามานสักนิด
มาแค่เรื่องแค่นี้เธอรู้หรือเปล่าว่าขอโทษนะผิดเวลาเวลาดึกดื่นป่านนี้แล้ว แล้วเกิดเธอพูดถึงพ่อของฉันเธอมีโทษถึงกับประหารชีวิตนะ
มังรายไม่กลัวสักนิด ถ้าหากได้อยู่ใกล้สุมามานถึงตายก็ไม่เคยเสียดายชีวิตขอให้สุมามานยกโทษให้กับมังรายจะได้หรือไม่
เอาเป็นว่าเรื่องนั้นน่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เราก็ผิดด้วยกันทั้งสองคนฉันก็อารมณ์ร้อนไปฉันไม่เห็นพ่อโกรธมังลายหรอกแต่มังลายรีบออกจากห้องสุมามานไปเถอะเดี๋ยวทหารโดนแดงกลุ่ม้ใด
โอเค ถางั้นเดี๋ยวผมไปทำงานเตรียมตัวแต่งตัวก่อน
เข้า กราบทูลพระองค์ท่านเฉลย
แต่ถ้าอยากฟังไลฟ์สดไปดูเฟซเอกชัย
เธอมีโทษถึงกับประหารชีวิต7ชั่วโคตร
ก่อนที่มังรายจะเข้ามา
ราชันนะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
มังรายเห็นเจ้าเดชากำลังเป็นทหารยามอยู่ และตอนนั้นเธอเดินตรวจตาด้วย